เมื่อวันที่ 27 ตุลาคม 2565 นายประเสริฐ จิตต์พลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธาน พร้อมด้วยนายพงษ์พีระ ชูชื่น นายอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน นายนพรัตน์ ศรีพวก รักษาการท้องถิ่นจังหวัดแม่ฮ่องสอน และนายไพฑูรย์ สำราญไพรวัลย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นสักขีพยาน การจัดทำบันทึกความเข้าใจ MOU ให้ 7 องค์กรท้องถิ่น ประกอบด้วย นายปกรณ์ จีนาคำ นายกเทศมนตรีเมืองแม่ฮ่องสอน นายอุกฤษฏ์ แสงงาม นายกองค์การบริหารส่วนตำบลปางหมู นายอภิชาติ ปัญญามูลวงษา นายกองค์การบริหารส่วนตำบลผาบ่อง นายสมศักดิ์ ณ มาตคำ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลหมอกจำแป่ นายนิรันดร์ จันทร์แค้น นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยผา นายอาวุธ ขยันดี นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยโป่ง และนายไชยา ประหยัดทรัพย์ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลห้วยปูลิง จัดทำโครงการบันทึกความเข้าใจ MOU ความร่วมมือในการจัดการบริการสาธารณะขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในเขตอำเภอเมืองแม่ฮ่องสอน
ในทุกพื้นที่นะครับที่เราสามารถไปถึงนะครับแล้วก็สามารถไปได้นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องอยู่ดูที่กรณีแต่ละกรณีเช่นกันนะครับ ถ้าสมมติว่า ในพื้นที่นั้นนะครับ ถ้ามีกิจกรรมมีงานมีอะไรต่างๆเนี่ยที่เรามีความจำเป็นเร่งด่วนอะไรขึ้นมาเนี่ยรถสิ่งปฏิกูลที่เราสามารถไปได้เนี่ยก็สามารถที่จะขึ้นไปดำเนินการได้ นะครับ ก็ถือว่าเป็นความเดือดร้อนพี่น้องประชาชนนะครับ10 คน100 คน1 คนก็เป็นความเดือดร้อนที่พี่น้องประชาชนที่ต้องเข้าไปดูแลช่วยเหลือซึ่งกันอยู่แล้วนะครับ แต่ก็มีเกณฑ์กติกานะครับ เรื่องของอย่างเช่นเรื่องของค่าธรรมเนียม นะครับคงไม่เท่ากันต้องดูตามระยะทางนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยทางเทศบาลก็ได้คำนวณในส่วนของเทศบาลนะครับ เราก็ได้คำนวณไว้แล้วนะครับว่า ระยะทางแต่ละพื้นที่นั้นเนี่ยจะต้องมีค่าธรรมเนียมเท่าไหร่ในกิจกรรมแต่ละประเภท ไม่ว่าจะเป็นเรื่องขยะนะครับ เรื่องของ รถสิ่งปฏิกูลเป็นต้นนะครับ ในจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนี่ยในอำเภอเมืองนะครับณตอนนี้เนี่ย รถ ดูดสิ่งปฏิกูลเนี่ยมีอยู่3คัน นะครับ เทศบาลเมืองแม่ฮ่องสอนมี2คัน คันเก่าคันนึงนะครับคันใหม่นี่ก็ประมาณคันเก่านี่ประมาณ15 ปี 16 ปีคันใหม่นี่ประมาณ4 ปี นะครับอบต.ปางหมูมี1คัน3คันนะครับต้องดูแลพี่น้องประชาชนในเขตอำเภอเมืองเนี่ยกว่า ถ้าผมจำไม่ผิดประมาณ 20,000 ถึง 30,000 คน อันนี้ไม่รวมประชากรแฝงนะครับ หลายพันครัวเรือน นะครับ ที่รถ3คันเนี่ยต้องดูแลทั้งหมด ในทางปฏิบัตินั้นนะครับ ถ้าสมมติว่า อบต.ห้วยผาเนี่ย นะครับ จะต้องมา ใช้รถสิ่งปฏิกูลเนี่ย โดยวิธีปฏิบัติก็คือต้องสอบถามไปที่อบต.หมอกจำแป่ก่อนข้างๆนะครับ แล้วมาที่ปางหมู ถ้าปางหมู รถไม่พร้อมก็ถึงมาที่เทศบาล คือขั้นตอนมันต้องข้ามมันมีหลายขั้นตอน นะครับ ทุกวันนี้บางทีเราทำเนี่ยนะครับ เราก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของระเบียบและกติกา นะครับ แต่ถามว่าคนที่เดือดร้อนนั้นนะครับ จะมานั่งรอขั้นตอนบางทีเนี่ยมันอาจจะไม่ทันการ การทำ MOU ตรงนี้นะครับ ก็สามารถที่จะแก้ปัญหา เช่น ถ้าทางอบต.ห้วยผานะครับ เกิดปัญหามีความต้องการในรถสิ่งปฏิกูลปุ๊บสามารถพี่น้องประชาชนในห้วยผาสามารถตรงมาที่เทศบาลได้เลย